ครับ
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ ที่มาแนะนำการใช้รถคลุมผ้ายางพร้อมยกร่อง ตัวนี้ออกแบบมาให้ทำงานได้3ระบบ คือมาดูด้านหน้าครับเดี๋ยวกดดูครับ สิมีเริ่มต้นที่กระทู้หน้าครับ กระทู้กวดดินเขา สามารถปรับองศาได้โดยการคลายน็อตที่จับที่3ตัวเนี่ยแล้วก็ ปรับมุมองศาของผานได้แล้วก็เอาขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็มีชุดหูลากด้านหน้านะครับถ้าดูด้านนี้ครับ ชุดหูลากด้านหน้าเนี่ยสีสามารถปรับเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้สีมีแป้นต่างหากนะครับ ถ้าลูกค้าตั้งเนี่ยคือ ลูกค้าสั่งผมไว้คือว่าตั้งไว้ที่80เซนพอดีมันตรงตำแหน่งหูลากพอดีก็เลยใส่แป้นตัวเดียวกันนะครับ ธรรมดามันสิเป็นแป้น2ชุดนะครับ ที่แถมมันที่ได้แถมไปให้
อืม
แล้วก็ส่วนรองลงมา เป็นตัวกล้องครับ ตัวกล้องของร่องที่ว่า ขึ้นรูปของ ร่อง แตง กล้องสามารถปรับขึ้นลงได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามขนาดของดินนะครับ ถ้ามีดินหน่อยดินบ่เต็มกล่องเราก็เลื่อนลงเพื่อให้ ดินเต็มกล่องได้ จับน็อต2ตัวครับคลายน็อต ตัวนี้น็อต5หุนครับ2ตัว แล้วก็มาดูส่วนนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการ กดม้วนผ้ายางนะครับ ซอยในการกดรีดผ้ายางเพื่อที่ให้ ผ้ายางของเฮาตอนปูออกไปเนี่ย มันสิตึงดี ผ้ายางสีบ่วิ่งไวออกเกินไป ตัวนี้สิคอยบังคับม้วนผ้ายางไว้ นะครับ สามารถปรับตั้งได้3ระดับครับ ตัวนี้ มากกดมากกดหน่อยครับ ตัวนี้กดได้3ระดับเลือกช่องเอา
ถ้าผ้ายางใกล้สิเบิดก็เฮ็ดแบบ
ถ้าผ้าม้วนผ้ายางมันเริ่มเบาอะครับเฮาคันเฮามีตัวนี้ซอยมันสิซอยเฮ็ดให้
อ่า
ผ้ายางของเฮาตึงดีในการปูนะครับ ส่วนกล่องตัวนี้ ผมเฮ็ดด้วยเหล็กความหนาของแผ่นเหล็กที่5 มิลครับ นะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์พวกเหล็กแบนพวกชุดพวกนี้ก็สิเป็นเหล็กแบน9 มิลหนา2นิ้ว นะครับ ขนาดหนา2นิ้ว เฮ้ยกว้าง2นิ้วหนา9มิล นะครับ เรามาดูชุดต่อไปครับ ที่เป็นชุด ชุดล้อครับที่มีโชคนะครับ ตัวนี้จะมีโชคเพื่อที่ซอยออกแรงกดของผ้ายาง เพิ่มความตึงให้กับผ้ายาง สามารถปรับได้3ระดับครับ ขึ้นอยู่กับร่อง ให้เฮาปรับตั้งสำหรับหน้างานของเฮาที่ว่าปริมาณดินในกล่องบ่ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าที่นำไปใส่เนี่ยสิไถได้ตื้นได้ลึกขนาดไหนเฮามีปริมาณดินมากน้อยขนาดไหนนะครับ มันสิเข้ามาในกล่อง
ลูกค้าถามว่า สามระดับนั้น ใช้งานแบบใด
3ระดับนี่คือ ลักษณะของร่องที่สูงต่ำที่แตกต่างกัน เราสามารถปรับตั้งจากจุดนี้ได้นะครับ แล้ว ตัวแขนผานเพื่อนะครับแขนตัวผานตัวกบผ้ายางนะครับปรับตั้งความแข็งได้ ถ้าสมมุติว่าดินบ่ค่อยเข้าแต่บ่ค่อยมีปัญหาสำหรับ งานตัวยกร่องไปนำเพราะว่ามันสิมีดินข้าง ตัวยกกระทู้หนาอยู่แล้ว ตัวนี้ดินสิเข้าดีกว่าแบบธรรมดาตัวชุดเล็กนะครับ แล้วด้านหลังนะครับผมออกแบบเป็นแบบใหม่ ออกแบบเพื่อให้สะดวกกับการใช้งานของลูกค้าที่นำไปใช้นะครับ บ่ได้เป็นงานแป้นใช้เป็น ตัวนี้เป็นเหล็กตันนะครับขนาด นิ้ว 1/4 นิ้ว 2ครับ แล้วก็ โดยลูกบูท หนา9 มิลจับน็อต5 หุน2 โตครับตัวนี้ปรับตั้งง่ายครับขึ้นลง ซ้ายขวาได้สบาย ง่ายกว่างานแป้นครับงานแป้น มันปรับตั้งเวลาเราปรับตั้งหน้างานมันขันน็อตหลายตัว ตัวนี้สิใช้งานสะดวกขึ้น ครับ ส่วน สายน้ำหยดครับ ใส่รวมกันไป2เส้นได้เราติดไป2เส้นได้ครับตัวหนึ่งเบิร์ดกับใส่ตัวหนึ่งเข้าไปตัวแทนนะครับ
โอเค ตัวนี้สิเป็นประกบ ข้างหน้านี้สิเป็น ประกบ
เป็นเหล็กแบนนะครับ
เหล็กแบนกี่นิ้ว
หนา
กี่มิล
กว้างที่3 นิ้ว หนาที่9 มิลนะครับเพื่อให้รับแรงดึง
9 มิล ตรงนี้จะประกบ
ของคาน รับแรงดึงของผานที่ว่ายกล่องนะครับ
เฉพาะตรงนี้
แล้วก็ตัว
นี่ก็ประกบ